วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 78 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย รูปแบบการทนุถนอมเวลาที่ดีที่สุด คือการใช้เวลาไปกับการทำให้ตนเองดียิ่งขึ้น เมื่อจิตไม่มีความละอายจึงเชื่อมั่นตนเอง เมื่อคนเราไม่มีความเสียใจ จึงมีอิสระอย่างแท้จริง เมื่อทำงานช้าลงจึงทำได้สมบูรณ์ เมื่อคนเราช้าลงจึงสงบ อดทนสักหน่อย ให้เวลากับความโชคดีสักนิด ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม เมื่อหมั่นเพียรที่เหตุ ทุ่มเทกำลังทั้งหมด ในการทำทุกสิ่งที่รัก ด้วยความกระตือรือร้น อนาคตต้องสมการรอคอยแน่นอน โดยอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2369